ช่วงนี้เราจะชวนคุยเรื่องราวดีๆนะคะ เรื่องของ Food for Good ซึ่งก็จะเป็นเรื่องราวดีๆ เพื่อโภชนาการที่ดีของเด็กไทยเรานะคะ เราจะชวนคุยกับคุณประภาพรรณ บรรลุศิลป์รองผู้อำนวยการของ Food for Good ตอนนี้อยู่กับเราในรายการแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณประภาพรรณคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ ดร.นงนาถ
ชัดเจนค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ชวนคุยเลยนะคะ เกี่ยวกับโครงการดีนี้นะคะ
ค่ะ
เรื่องของ Food for Good ค่ะ ซึ่งบอกว่าเริ่มต้นเมื่อ 8 ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ช่วยเล่าหน่อยเรื่องแรงบันดาลใจแล้วก็จุดเริ่มต้นค่ะ
ค่ะ เราเริ่มต้นมาตั้งแต่ปี 2557 ค่ะ
ค่ะ
ก็เริ่มต้นจาก เรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ เริ่มต้นจากคนไม่รู้แล้วก็โยนหินถามทางไปเรื่อยๆ ก็คือเริ่มต้นจากมีจิตที่อยากจะช่วยเรื่องอาหาร ก็เริ่มมาจากการรวมตัวของกลุ่มผู้ประกอบการร้านอาหาร ก็ไปชวนร้านอาหารเข้าร่วม เพราะก็มีแนวคิดว่า เอ๊ะ ถ้าเราทำเรื่องเกี่ยวกับอาหารหรือโภชนาการให้เด็กเนี่ย stakeholder ที่น่าจะเกี่ยวข้องอ่ะ ก็คือเป็นกลุ่มธุรกิจอาหารที่เขาก็น่าจะมีลูกค้าที่เข้ามาใช้จ่ายอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตอนเราเริ่มตอนนั้นเนี่ยค่ะ เราก็เริ่มทำเหมือน โปรเจกต์ชื่อว่าพี่อิ่มท้องน้องอิ่มด้วย
อ่าฮะ
ก็คือไปชวนร้านอาหารมาบริจาครายได้ส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะ
จากการขายอาหารเมนูนั้นๆนะคะ ถ้าดร.นงนาถไปช่วงนั้นก็จะมีหลายร้านเข้าร่วม แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์กลมๆอะค่ะ
อ่าฮะ
เขียนว่าพี่อิ่มท้องน้องอิ่มด้วย ถ้าเราเลือกสั่งเมนูรายการอาหารนั้นเนี่ย เขาจะบริจาคเงินมาให้ Food for Good ก็บริจาคมาแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ ก็ 10 บาทเนี่ยก็จะเป็นยืนพื้นว่า 10 บาท บางที่ก็ให้ 20 บางที่ก็ให้ 30 ต่อจาน
อืม อืม
ก็ทำแบบนั้นมาค่ะ
ค่ะ
เรื่อยๆ ตั้งแต่ปี 2557 แล้วก็ขยายกลุ่มธุรกิจอาหารเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จากมี 7 ร้าน ก็กลายเป็น13 ร้าน 20 ร้าน 50 แบรนด์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็หมุนเวียนผลัดกันเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ก็เริ่มต้นมาจากตรงนั้นค่ะ
อืม อืมค่ะเพราะว่าคงจะ
ค่ะ
ได้เห็นข้อมูลนะเกี่ยวกับเรื่องของ เด็กไทยเรานะที่เรียกว่าอาจจะเป็นผู้ที่มีโอกาสน้อยทั้งหลายนี่นะคะที่เรียกว่าทานอาหารกันอาจจะไม่ได้ครบห้าหมู่นะคะที่เราได้ยินข่าวอยู่เรื่อยๆนะแล้วก็รัฐบาลเองก็อาจจะได้ให้เงินไม่เยอะด้วยใช่ไหมคะเห็นว่าแค่คนละ21 บาทต่อมื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้รัฐบาลอุดหนุนอยู่แล้วนะคะ
อืม
<coughs> อุดหนุนค่าอาหารกลางวัน 21 บาทสำหรับเด็กนักเรียนอนุบาลแล้วก็ประถม ค่ะแล้วก็ช่วงเริ่มต้นของ
ค่ะ
Food for Good เองค่ะจริงๆ Food for Good เนี่ยอยู่ภายใต้มูลนิธิยุวพัฒน์
ยุวพัฒน์
มูลนิธิยุวพัฒน์ใช่ค่ะซึ่งมูลนิธิยุวพัฒน์เนี่ย
ค่ะ วิเชียรพงศธรนะคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่า รู้จักท่านอยู่นะคะท่านก็
ใช่ค่ะ
เป็นเขาเรียกว่าโอ้โหเป็นนักธุรกิจเพื่อสังคมจริงๆเลยทำงานเพื่อสังคมเยอะค่ะ
ใช่ค่ะก็ยุวพัฒน์เนี่ยทำเรื่องทุนการศึกษาเด็ก มาโห20 กว่าปีแล้วค่ะ
ใช่
แล้วก็ ทำมาเรื่อยๆคราวนี้เนี่ย Food for Good ก็เป็นน้องใหม่ช่วงนั้นค่ะ เป็นของลูกสาวคุณวิเชียรค่ะคือคุณรินทิพยาพงศธรที่ตอนนี้เป็นค่ะเข้ามาดูเป็น CEO ดูกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และโรงแรมของกลุ่มบริษัท
อืม
ค่ะ ก็เริ่มต้นมาจากแบบนั้นเลยค่ะว่าเอ๊ะเราทำเรื่องการศึกษาเด็กมาค่อนข้างนานละแล้วมันจะมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวข้องกับเด็กอีกมั่งเราก็เลยมาลองดูว่าเอ๊ะประเด็นเรื่องอาหารเนี่ยค่ะ
อืม
เหมือน Food for Good เนี่ยคอนเซปต์หรือว่าตัวสโลแกนก็คือ เราเชื่อว่าโภชนาการที่ดีคือรากฐานของการเจริญเติบโต อันนี้มันก็เลยคิดเอ๊ะก่อนที่เราจะไปทำนวัตกรรมการศึกษาอะไรให้มันเลิศหรูหรือว่าพร้อมเนี่ยเราต้องเตรียมเครื่องที่จะรับก็คือ
อืม
เด็กเนี่ยเด็กของเราเนี่ยค่ะต้องมีสมาธิมีสติแล้วก็ได้รับพลังงานและสารอาหารเพียงพอพร้อมกับการเรียนรู้ก่อน
อืม
ก็เลยเริ่มต้นมาจากตรงนั้นค่ะ แล้วก็ค่ะพอเมื่อสักครู่ที่บอกว่า
ค่ะ
ตอนแรกเนี่ย Food for Good เองก็ไม่ได้ช่วยเหลือโรงเรียนนะคะ
อืม
ตอนนี้เข้าไปช่วยเหลือโรงเรียน
อืม
8จังหวัดค่ะ
ค่ะ
ประมาณ71แห่งละ
อืม
แล้วก็ตอนแรกเนี่ยไม่ได้เข้าไปช่วยเหลือโรงเรียนก็คือไปช่วยเหลือมูลนิธิค่ะอยู่สามมูลนิธิบ้านนกขมิ้น
ค่ะ ก็คือทำงานผ่านมูลนิธิแต่ว่าตอนนี้ไป direct ที่โรงเรียนโดยตรงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อื ม
อย่างที่เล่าให้ฟังก็คือว่าตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นจากการระดมทุนของร้านอาหาร
ค่ะ
ได้มาเท่าไหร่คือเราก็ใช้
อืม
expertise ของเราในการระดมทุนเนาะเป็นภาคธุรกิจก็เลยมาลองระดมทุนแล้วก็เราก็ไม่ได้มี skill ในการลงไปช่วยพัฒนาเรื่องอาหารให้เด็กเลยอะค่ะก็มีจิตใจดีอย่างเดียวเลยว่าโอเคงั้นเราลองระดมทุนแล้วก็ไปช่วยก็ไปหาคนที่เขามีปัญหาก็เข้าไปช่วยเหลือมูลนิธิอยู่
ค่ะ อืม
2-3 ที่นะคะ 2-3 ปีอะค่ะแล้วก็เราก็ขยายการทำงานไปปีที่4เราก็เลยเริ่มเข้าไปเจอโรงเรียน
อืม
ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจหรือไม่ได้ช่วยเหลือโรงเรียนค่ะเพราะมีความคิดว่าเอ๊ะถ้าโรงเรียนเด็กนักเรียนเขาได้ทานอาหารกลางวันมื้อเดียวเนี่ยเราจะไปเปลี่ยนภาวะโภชนาการอะไรของเขาได้ มื้อเดียวถ้ามันพร้อมแต่มื้อที่บ้านมันไม่พร้อม3มื้อเอ๊ะเราไปทำอะไรได้ค่ะแต่ว่า
อืม ค่ะ
พอไปเจอโรงเรียนที่เขาอยู่ห่างไกลอะค่ะเขามีปัญหา
ค่ะ
เชิงซ้อนค่ะเขามีปัญหาซ้ำซ้อนถึงแม้ว่าเขาจะได้รับงบประมาณ21บาทรายหัวค่ะ มันมีโรงเรียนอีกหลายประเภทค่ะที่มีปัญหาอย่างเช่นจำนวนเด็กนักเรียนน้อย
อืมเขาเรียกว่า
สมมุตินะคะ
โรงเรียนขนาดจิ๋วบางทีเด็กนักเรียนแบบมีแค่80-90
ใช่
คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็สมมติมีอยู่10คนก็ได้ค่ะ10คน20 ก็ได้ค่ะ20สมมติมี20ได้รับ
อืม อืม
<laughs> 20 21 บาทต่อมื้อต่อหัวมันก็เท่าไหร่400กว่าบาท
ค่ะ อ่าฮะ โอ
ซึ่งมันมีค่าแม่ครัวนะคะ
้
มันมีค่าเครื่องปรุงนะคะมันมีค่าแก๊สค่าน้ำค่าไฟเพราะฉะนั้น
ค่ะ อ่าฮะ ช่วงนี้
มันก็เลย
ยิ่งหมูก็ราคาแพงไข่ก็ขึ้นราคานะทุกสิ่งอย่างก็หมดเลยไม่ใช่แล้วจะเหลือเงินไปซื้อที่เป็นตัวเนื้ออาหารจริงๆให้เด็กสักกี่บาทใช่ไหมคะก็น้อยมาก
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่น้อยมากอันนี้ก็คือเป็นปัญหาของโรงเรียนขนาดเล็กนะคะที่ทำให้ต้นทุนคงที่ที่เขามีมันสูงเพราะฉะนั้นงบประมาณ21บาทมันอาจจะไม่เพียงพอมันมีโรงเรียนอีกบางประเภทนะคะที่อยู่ห่างไกลอะค่ะ
อืม ค่ะ อือหือ อ่าฮะ
อยู่บนดอยอะไรพวกเนี้ยเขาก็จะต้องบางโรงเรียนก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเขาก็คือเขาจะลงจากดอยมาซื้อวัตถุดิบ เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้ค่ะที่ตลาดก็คือลงมาวันจันทร์
ลงมา
แล้วก็
ค่ะ
พอขึ้นไปข้างบนก็ไม่มีไฟฟ้าอีกเพราะฉะนั้นวิธีเก็บของสดของเขาคือใส่ในถังน้ำแข็งค่ะ
อ๋อ
ถังน้ำแข็งอะค่ะใหญ่ๆอะค่ะ
ค่ะ
คราวนี้เราคิดดูว่าถังน้ำแข็งใหญ่ๆเนี่ยมันก็อาจจะเก็บได้สักวันจันทร์อังคารพุธเนาะ
ค่ะ อืม มันไม่เหมือนตู้เย็น
วิธีการจัดการ
อืม
ใช่ค่ะวิธีการจัดการเขาก็คือเขาจะกินอาหารแบบของสดแบบนี้ค่ะ fresh แบบนี้ได้แค่ช่วงแบบจันทร์อังคารประมาณนี้จันทร์อังคารพุธช่วงต้นสัปดาห์
อืม พอกลับที่แบบต้องกินของแห้งแล้วนะ
ใช
อืม่
ใช่แล้วก็
ค่ะ
ค่าขนส่งค่ะ
อืมหือ
บางโรงเรียนก็ไม่มีรถเนาะไม่มีรถของตัวเองค่ะทำให้จ้างเหมารถชาวบ้านลงมาเที่ยวหนึ่งก็ประมาณ
โอ้ อืม
3,000 3,500 บาท
โอ้โห
ก็เป็นค่าใช้จ่ายที่แฝงเข้าไปอีกอย่างนี้นะคะ
อื ม
กับอีกโรงเรียนบางประเภทก็คือ
เอ เอรัฐบาลเขารู้บ้างไหมเนี่ยว่า
เขารู้ <laughs> เขารู้จริงๆเขาก็พยายามจะ
อ่ะ
แก้ไขปัญหานะคะแต่ว่าอาจจะเนื่องจากแบบมันมีจำนวนที่เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อย่างเงี้ยอย่าง มีอีกโรงเรียนประเภทหนึ่งค่ะเดี๋ยวขอเล่าตรงนี้ให้จบก่อนก็คือ
ค่ะ
อีกประเภทหนึ่งก็คือโรงเรียนที่ไม่ได้รับงบประมาณรายหัวครบทุกคน
อืมหือ
ตามพื้นที่ห่างไกลอะค่ะเขาจะมีโรงเรียนประถมที่เขาขยายโอกาสไปรับเด็กนักเรียนมัธยม
อืม
เนื่องจากพื้นที่นั้นไม่มีเด็กมัธยมหรือห่างไกลใช่ค่ะไม่มีโรงเรียนขอโทษทีค่ะไม่มีโรงเรียน
โอเค ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เด็กนักเรียนมัธยมที่มาเรียนในโรงเรียนนี้ค่ะเขาจะไม่ได้รับงบอาหารกลางวันเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนเขาจะเอางบของน้องๆอะค่ะน้องประถมมาเฉลี่ยเพื่อให้พี่มัธยมได้กินด้วย
อืม โอ้ อ้าวโอ้เป็นอย่างนี้เลยเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เรียนในมัธยมขยายโอกาสประถมขยายโอ้กาสก็จะเป็นเด็กยากจนนะคะคราวนี้เนี่ย
เออ โอ ใช่ใช่
ใช่
ก็ปัญหาก็แบบนี่แหละวนๆอยู่แล้วทีนี้8 ปีที่ผ่านมาที่ทาง Food for Good ไปช่วยเนี่ยรับยังไงออกมาบ้างคะ
Food for Good ค่ะก็ ต้องเล่าย้อนอีกเหมือนกันก็คือว่าตอนแรกที่บอกค่ะว่าเราไม่มีความรู้ทางด้านนี้เราก็โยนเงินลงไปช่วยเหมือนกัน ก็ได้งบประมาณระดมทุนเท่าไหร่เราก็ลองแบ่งไปตามโรงเรียนว่าเราอยากจะช่วยโรงเรียนละเท่าไหร่
แล้ว ผลลัพธ์อะค่ะออกมายังไงบ้างใน8 ปีที่ผ่านมาคะ
ค่ะตอนแรกก็คือผลลัพธ์ไม่ได้แบบที่เราตั้งใจเลยนะคะในช่วงแรกๆของการเริ่มต้นทำงานกับโรงเรียนนะคะอย่างที่ผู้บอกก็คือว่าเราก็เอาเงินไปสนับสนุน
อือหือ ค่ะ
ค่าอาหารอย่างเดียว
อืม
แต่เราก็พอเราทำไปเรื่อยๆอะค่ะเอ๊ะ เราเอาเงินไปสนับสนุนค่าอาหารอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ทำให้เด็กดีขึ้นมันไม่ทำให้การจัดอาหารของคุณครูเนี่ยมันครบถ้วนมากขึ้นเราก็เลยทำงานเชิงลึกมากขึ้นค่ะมันมีจุดคานงัดตรงนี้ค่ะก็คือว่า คุณครูเองเนี่ย หลายๆแห่งเนี่ยยังขาดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องในการที่จะไปทำให้อาหารในถาดหลุมของเด็กๆอ่ะมันครบถ้วน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อาจจะเนื่องมาจากคุณครูปรับเปลี่ยนบ่อยอะไรเงี้ยนะคะหรือเนื่องมาจากความรู้ตรงนี้มันลงไปไม่ทั่วถึงคราวนี้ Food for Good ก็เลย
อืม
เริ่มคิดกลไก4กู๊ดเนี้ยค่ะหมายความว่าจริงๆเราก็เริ่มทำงานแล้วเราก็เริ่มได้กลไกอันนี้มาจากการทำงานประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือว่า
ค่ะ
สิ่งที่มันจะสำคัญจริงๆก็คือว่าผู้ที่จัดอาหารให้เด็กอะค่ะเขาต้องมีความรู้พอ
อืม
รู้ว่าเด็กช่วงวัยไหนต้องการอาหารในปริมาณสารอาหารที่เท่าไหร่
ค่ะ
รู้ว่าเด็กคนไหนอยู่ในภาวะทุพโภชนาการก็คืออ้วนผอมขาดเกินและรู้จักวิธีดูแลอย่างไร
อืม ค่ะ
เราถึงไปพูดว่างบประมาณที่มีเนี่ยมันพอไหมคือตอนแรกที่เข้าไปช่วยโรงเรียนนะคะส่วนใหญ่ก็จะพูดว่างบไม่พอทั้งหมดเลย
อืม ใช่ใช่ต้องไม่พอไว้ก่อน
แต่ ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกมันมีโรงเรียน2กลุ่มค่ะกลุ่มที่เราพูดกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ขาดงบประมาณบางส่วนแต่มันยังมีโรงเรียนกลุ่มที่ได้รับงบประมาณรายหัวทุกคนนะคะ
อืม ค่ะค่ะ
แต่คุณครูก็ยังจะพูดว่างบไม่พอเราก็เลยมันมีจุดคลิกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องความรู้เรื่องการจัดการ
อืม อ๋อ
พอเราใช่ค่ะเพราะว่าเราลองดร.ลงนาถเห็นข่าวอะค่ะข่าวที่เป็นข่าวเกี่ยวกับอาหารเด็กในโรงเรียนทุกวันนี้ค่ะ
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาหารน้อยในถาดหลุมหรืออาหารที่มันเยอะเราตัดสินจากความรู้สึกเราตัดสินจากภาพ
อืม ค่ะ
ตัดสินจากปริมาณแต่เราไม่ได้พูดกันอยู่
อืม
บนพื้นฐานว่าอ้าวแล้วสิ่งที่เด็กต้องการจริงๆมันคืออะไร มันคือปริมาณเหมาะสมที่เท่าไหร่บางทีเราเห็นรูปที่เป็นข่าวอะค่ะมันอาจจะเป็นของเด็กอนุบาลก็ได้เนาะเด็กอนุบาลเขาไม่ได้กินเยอะ
อืม ค่ะ อ๋อ ใช่ใช่นะตัวเล็กน้อย
แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ลงลึกไปถึงรากฐานของปัญหาแล้วก็วิธีการจัดการจริงๆนะคะเราอาจจะวันนี้เราอาจจะไม่ได้มาพูดแค่ว่าให้เด็กได้อิ่มแบบท้องอิ่มเนาะเราพูดว่าเด็กอิ่มด้วยสารอาหาร
อ่า อืม อืม
ที่เหมาะสมกับเขาเด็กต้องได้รับอาหารในปริมาณที่เหมาะสม3 keyword นะคะเหมาะสมเพียงพอนะคะแล้วก็หลากหลายมันก็จะทำให้
อืม ใช่ ใช่ อืม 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 แบบ พอหลากหลาย
แล้วก็หลากหลายใช่ค่ะจริงๆก็เหมือนผู้ใหญ่อะค่ะผู้ใหญ่เองก็คือ อย่างตอนนี้พอเราโตขึ้นเยอะๆเราก็ต้องลดสัดส่วนที่เป็นแป้งลงละ
อืม ค่ะใช่ค่ะ
เหมือนกันค่ะก็คือเราควรที่จะได้รับอาหารก็คือโภชนาการที่ดีเนี่ยค่ะก็คือว่าเราควรจะได้รับอาหารในปริมาณที่มันเหมาะสมหลากหลายแล้วก็เพียงพอกับร่างกาย
ไม่เพียงพอนะนี่คือโรงเรียนต่างๆต้องเข้าใจจุดนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ถึงจะได้บริหารจัดการถูกต้องนะคะทีนี้ตอนนี้ก็มาสู่
ใช่ค่ะ
แคมเปญใหม่ล่าสุดนี่ไหมคะคุณประภาพันธ์นะ
ค่ะ
ชื่อน่าสนใจมากเลยแคมเปญถาดหลุมที่ไม่รักแต่คิดถึง message สำคัญแคมเปญนี้คืออะไรช่วยขยายความเพิ่มหน่อยค่ะ
ค่ะคือ เราพยายามจะทำให้เรื่องอาหารหรือโภชนาการเด็กมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเพราะว่าที่ผ่านมาค่ะพอเราพูดถึงโอ๊ยเด็กไม่มีกินอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่มันไกลอะค่ะมันไกลสำหรับทุกคน แล้วก็วิธีการช่วยเหลือค่ะจริงๆเรื่องการบริจาคอาหารในประเทศไทยอะมันมาเป็นอันดับต้นๆนะคะแต่ว่าคำถามก็คือว่าเราบริจาค
ไทยมีเม็ด ใช่เรื่องการ
ใช่เรา
เนี่ย
ค่ะแต่ว่าเราทำไมเรายังมีเด็กทุพโภชนาการที่มันเยอะขึ้นทำไมปัญหามันถึงไม่หมดไปเพราะว่าเราช่วยเหลือกันผิดวิธีหรือเปล่าหรือว่าเรายังไง
อืม อืม
Food for Good ก็เลยพยายามจะ ออกแบบกิจกรรมให้มัน กระตุกความสนใจของคนให้มันเข้าไปใกล้ตัวว่าเอ้ยทุกคนควรต้องผ่านที่โรงเรียนมาเนาะ
อืม
ไอประสบการณ์ถาดหลุมในโรงเรียนอ่ะมันสามารถบอกได้อย่างเช่นเราก็รู้สึกว่าถ้าตอนนั้นเราได้นมเยอะนะคะเราอาจจะสูงกว่านี้ <laughs> หรือว่าเอ๊ะถ้าตอนนั้นเราไม่เข้าใจอะว่าคุณครูทำไมถึงทำอาหารแบบนี้ให้เรา
อ่าฮะ
ทีนี้เนี่ยเราก็เลยคิดว่าตัวควิส
บาง คนบอกทานไข่ต้มทั้งเดือนเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะไข่ต้มถือว่าเป็นโปรตีนที่ดีนะคะแต่ว่า
<laughs> ใช่แต่ว่าทานทุกวันมันก็ไม่ไหว
ใช่ใช่ใช่ไข่เนี่ย
อืม มันไม่หลากไงฮะต้อง
มันไม่หลากหลาย
เหมาะสมนะต้องหลากหลายด้วยเออ
ถูกค่ะถูกต้องเลยค่ะ <laughs> ถูกต้องค่ะก็เลยควิสเนี่ยค่ะถ้าเชิญทุกคนเข้าไปเล่นนะคะมันจะ เราพยายามจะออกแบบคำถามและคำตอบ
อืม
ใช้ประสบการณ์การทำงานทั้งหมดอะค่ะใช้แฟกต์ที่เกี่ยวกับภาวะโภชนาการเด็กทั้งหมดแล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่เราทำงานกับโรงเรียนมาทั้งหมดว่าโอเค มันเป็นเพราะอะไรทำไมเราถึงออกมาเป็นน้องถั่วงอกจอมเขี่ยแล
อืม้
วมันมีเด็กที่เขี่ยแบบเราเนี่ยตอนนี้อยู่อีกเท่าไหร่แล้วถ้าเกิด
อืม
เขาไม่ได้รับการช่วยเหลือเขาจะเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าพูดไปถึงเรื่องว่า
อืม
บางโรงเรียนที่คุณครูตักให้แต่ข้าวน่ะ
อืม
หมายถึงว่าแบบเด็กเติมเนี่ยค่ะเด็กขอเติมแต่ทำไมครูตักข้าวให้อย่างเดียวครูไม่ตักกลับเลยนะอ๋อจริงๆก็คืองบประมาณบางโรงเรียนมันจำกัดจริงๆอะไรแบบนี้ค่ะคือในนั้นน่ะในนั้นมันจะมีรายละเอียดดีเทลเล็กๆน้อยๆค่ะ
อืม อืม โอ้ย อืม อ๋อนี่คือแคมเปญใหม่ใช่ไหมคะถาดหลุม
ใช่
ถาดหลุมที่ไม่รัก
ไม่รักแต่คิดถึง
แต่คิดถึง นะคะก็
ดรนงนาถคิดถึงถาดหลุมเมนูอะไรมั้งคะ
เคย เคยทานตอนอยู่หอที่มชเนาะ
ค่ะ
อ่าก็ใต้หอเนี่ยก็จะมีอาหารขายเป็นถาดหลุม <laughs> นะคะก็จะตอนได้ทานตอนโตแล้วนะตอนเด็กๆทานที่บ้านนะคะไม่ได้ต้องไปทานที่โรงเรียนในสมัยก่อนทีนี้มาเนี่ยแคมเปญนี้นะทีนี้ผู้ชมผู้ฟังในการที่ฟังอยู่เนี่ย
ค่ะ
จะเข้าร่วมได้ยังไงบ้าง ช่วยแนะนำเอลเลยนะเผื่อว่าจะทำได้จริงเลยเผื่อว่าจะได้
คือ
มีผู้ที่มีส่วนร่วมมากขึ้นจะได้มีงบไปช่วย
มากขึ้นใช่ค่ะ
น้องๆ มากขึ้นค่ะ
ค่ะคือเรื่องการกินหรือโภชนาการเด็กเนี่ยค่ะคือจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเราเนาะมันเรามีลูกมีหลานมีพี่มีน้องนะคะ
อืม
แล้วเราทุกคนผ่านประสบการณ์การกินทุกวันนี้เรายังกินเราตั้งคำถามว่าเอ๊ะวันนี้ลูกเรากินอะไรที่โรงเรียน เราตั้งคำถามว่าเอ๊ะวันนี้เรากินแบบนี้มันไม่ส่งผลพรุ่งนี้เลยเนาะแต่มันส่งผล
อืม
สะสมในระยะยาว เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะประสบการณ์นี้ทุกคนสามารถมาแบ่งปันได้ง่ายๆเลยก็คือลองมาทำควิสดู ว่ามันจริงไหมมันใช่ประสบการณ์ที่เราได้เจอไหมแล้วเราอยากให้เด็กรุ่นใหม่เจอประสบการณ์แย่ๆแบบเราหรือเปล่าหรือให้อยากให้มันพัฒนาไอ้ประสบการณ์ที่เราเคยเจอค่ะไปทางไหนพอทำควิสแล้วเนี่ยทุกคนก็จะเรียนรู้วิธีการจัดการกับปัญหานี้ของ Food for Good
อืม อืม เดี๋ยวเข้าไปที่ไหนยังไงต้องบอกด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์ Food for Good ได้เลยนะคะ
Food
www
Good
FOOD
Food for Good นะคะ
Food for Good ค่ะ
เป็นเว็บไซต์เนาะ World Wide Web ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
World Wide Web
www
food for good dot อะไรคะ
ค่ะ .or.th ค่ะ
.or.th นะคะ ต้อง
ค่ะเข้าไป
ก่อนเข้าไปในเว็บปุ๊บก็ไปทำควิช
ค่ะหรือว่าหน้า Facebook ก็มีนะคะหน้า Facebook ก็เป็น Food for Good เหมือนกันเลยค่ะ Food for Good เหมือนกัน
ที่ Facebook ก็ ใช้ชื่อนี้เลยเข้าไปที่ Facebook แล้วก็ search คำว่า Food for Good
Good ค่ะ ก็จะเจอเลยค่ะ
นะคะ แล้วเจอทำยังไงบ้างแล้วเสร็จแล้วขั้นสุดท้ายคือยังไงจะมี donation หรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ มีค่ะก็คือว่าอย่างที่บอกค่ะทุกคนสามารถแชร์ประสบการณ์ของตัวเองลงมาในควิสได้เลยแล้วก็มันก็จะมีปุ่มแชร์ว่าแบบอยากบอกต่อเรื่องราวนี้ไปให้เพื่อนๆก็แชร์ได้ ท้ายสุดของควิสเนี่ยค่ะมันจะมีปุ่มให้บริจาคก็คือถ้าใคร
อืม
มีกำลังนะคะแล้วก็สนใจที่จะเข้ามาร่วมสนับสนุนการทำงาน แบบ Food for Good นะคะแบบการให้ที่มันไม่จบที่มื้ออาหารแบบที่ Food for Good ทำเนี่ยค่ะก็สามารถบริจาคได้เลยมันก็จะลิงก์ไปหน้าเว็บให้บริจาค ค่ะ
อื
แล้วก็หรือว่าอันนี้มันเป็นแคมเปญนะคะที่เราสร้างการมีส่วนร่วมกับสังคมง่ายๆแต่ว่าจริงๆแล้ว
ม
Food for Good เองอะค่ะก็พยายามหาสปอนเซอร์หมายความว่าเราก็พยายามจะเข้าไปแนะนำตัวกับภาคธุรกิจ อยู่ตลอดเวลานะคะว่าถ้าเกิดว่ามีภาคธุรกิจไหนที่สนใจสนับสนุนเรื่องอาหารและโภชนาการให้เด็กเนี่ยก็และเห็นว่า Food for Good เนี่ยเป็นประโยชน์อาจจะแบบ มี target เดียวกันมีเป้าแบบเดียวกันที่อยากพัฒนาเรื่องนี้แบบยั่งยืนนะคะก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทั้งในทั้ง Facebook แล้วก็เว็บไซต์เลยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ติดต่อทาง Facebook นะต้อง inbox เข้าไป พูดคุยกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
บางทีการทำงานเพื่อสังคมเนี่ยต้องร่วมด้วยช่วยกันนะธุรกิจ
ค่ะ
ทำเจ้าเดียวเนี่ยอาจจะได้รับผลน้อยแต่ถ้าเกิด
ค่ะ
จับมือกันเนี่ย ผลลัพธ์เนี่ยมันอาจจะโอ้โหยิ่งใหญ่ นะ
ค่ะ จริงๆอยากจะมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะที่เราสนใจก็คือว่ากลุ่มธุรกิจจริงๆแล้วมีหลายธุรกิจที่ให้การสนับสนุนอาหารที่โรงเรียนอยู่แล้วนะคะ
อือหือ
อันนี้เราอยากจะเชิญชวนให้ลองกลับไปดูว่าเอ๊ะอาหารที่คุณสนับสนุนเนี่ยมันออกมาเป็นหน้าตายังไงในถาดหลุมที่คุณสนับสนุนอยู่ตอนนี้แล้วก็อยากจะขอโอกาสว่าFoodForGood
อือหือ
สามารถทำให้ถาดหลุมที่โรงเรียนที่คุณสนับสนุนอยู่มันดีขึ้นได้
อืม
เราเข้าไปพัฒนาได้เราเข้าไปต่อยอดงานของคุณให้ได้เลยอะค่ะเรามีนักโภชนาการติดตามผลให้เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
เราอยาก จะเสนอตัว ตรงนี้อะค่ะว่าโอเคถ้าคุณมีกลุ่ม
ช่วยทำให้ อืม
ใช่ค่ะถ้ามีกลุ่มโรงเรียนที่
เอาเงินมาช่วยทำให้
ใช่ใช่ค่ะคือเราก็อยากจะเข้าไปช่วย
ธุรกิจที่ฟังอยู่ ธุรกิจที่ฟังอยู่ก็เข้าไป ได้ที่ Facebook ของ Food
For Good ค่ะ
ที่แปลว่าอาหารนะแล้วก็ For Good ที่แปลว่าเรื่องดีๆนี่แหละนะคะ หรือว่าที่เว็บไซต์
.or.th ค่ะ
www.foodforgood.or.th นะคะก็ได้ทั้งสองแพลตฟอร์มเลยนะทั้งเว็บไซต์แล้วก็ Facebook แต่ว่าคนก็จะถนัดเข้า Facebook นะก็ไปที่ Facebook ก็ได้ search คำว่า
ได้
Food for Good ก็เจอกันเลยบน Facebook
เจอเลย
ใครฟังอยู่เข้าไป search เลยนะคะบน Facebook ค่ะนะคะแล้วก็
ค่ะ
quiz นะคะแล้วก็สุดท้ายอาจจะมีแบบ donation แบบ เรียกว่าเงินเท่าไหร่เนี่ยมันก็มีค่าหมดแหละสำหรับน้องที่เขาได้โอกาสนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆวันนี้นำมาฝากกันนะคะคุณ
อืม ค่ะ
อันคะแหมเวลาหมดไปอย่างรวดเร็วนะคะก็คิดว่าน่าจะได้ครบถ้วนแล้วนะสำหรับคุณผู้ฟังนะรวมถึงนักธุรกิจหรือว่าบริษัทห้างร้านที่ฟังอยู่เนี่ยก็สามารถเข้าไปได้เลยนะคะที่Facebook ของ Food for Good นะหรือว่าเว็บไซต์ของ foodforgood.or.th ค่ะวันนี้ก็เรียกว่าครบถ้วนแล้วนะคะคุณประภาพันธ์
ค่ะ
มีความคืบหน้าอย่างไรเรื่องราวดีๆแบบนี้รายการก็ยินดีนะคะที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการที่จะขับเคลื่อนในเรื่องของโภชนาการดีๆสำหรับเด็กไทยนะเพราะว่าเด็กก็คืออนาคตของชาตินะคะ
<laughs> ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะวันนี้เวลา
ขอบคุณมากค่ะ
ต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ